ยายของผมเป็นปอบ เรื่องที่จะเล่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของผมในสมัยที่ผมยังเด็กๆและเรียนอยู่ชั้นประถมป.6 นะครับ ผมมีชื่อว่าไม้ครับอยู่บ้านกับพ่อกับแม่แล้วก็ยายที่แก่มากแล้ว บ้านของผมนั้นเป็นหมู่บ้านอยู่ในเขตตัวเมืองนะครับซึ่งก็อยู่ในภาคอีสานไม่ได้ดูกันดารมากนะครับ ครอบครัวของผมนั้นก็สุขสงบดีครับ พ่อและแม่ของผมค่อนข้างใจดียิ่งยายของผมท่านยิ่งใจดีมากกว่าพ่อกับแม่ของผมซะอีกผมรักยายของผมที่สุดเลยครับ ช่วงเวลาที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นผมจำได้ว่าช่วงนั้นใกล้จะปิดเทอมนะครับ มีคนแจ้งข่าวกับยายผมมาว่าเพื่อนสนิทของยายที่อยู่อีกจังหวัดหนึ่งกำลังป่วยหนักมากตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอาการของเพื่อนยายคนนี้ค่อนข้างหนักเลยล่ะ ทางญาติของเพื่อนยายคนนี้อยากให้ยายของผมไปดูใจเพื่อนรักของแกคนนี้เป็นครั้งสุดท้ายเพราะอาการของคุณยายคนนั้นน่ะไม่สู้ดีแล้ว พ่อกับแม่จึงได้พายายเดินทางไปที่โรงพยาบาลแห่งนั้นเพื่อให้ยายแกได้ร่ำลาเพื่อนรักเป็นครั้งสุดท้าย แต่วันที่ยายไปผมไม่ได้ไปด้วยนะครับเพราะผมต้องไปโรงเรียน ในเย็นวันนั้นหลังจากที่ผมกลับมาจากโรงเรียนในตอนเย็นผมกำลังเข้ามาที่บ้านและก็นึกขึ้นมาได้ว่าพ่อกับแม่ยังไม่กลับมาที่บ้าน ตอนนั้นผมรู้สึกแย่มากครับหิวข้าวก็หิว ตอนที่ผมกำลังเซ็งๆอยู่ผมก็มองเข้าไปในบ้านผมมองผ่านกระจกมองเข้าไปเห็นคนเดินวนเวียนอยู่ในบ้านนะมองจากท่าทางแล้วคนที่อยู่ในบ้านน่าจะเป็นยายของผมเองผมก็เรียกให้ยายมาเปิดประตูให้ก็เรียกอยู่ตั้งนานนะยายก็ไม่ยอมมาเปิดประตู ยายที่ยืนอยู่ในบ้านเอาแต่จ้องมองผมแล้วก็ยิ้มให้ผมรู้สึกแปลกชอบกล ผมยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลยจู่ๆรถของพ่อก็ขับเข้ามาในบ้าน แล้วก็มีสิ่งที่ทำให้ผมตกใจมากเลยนะ คือแม่ได้ประคองร่างของยายลงมาจากรถด้วยท่าทางอิดโรยมากเลย มันเป็นไปได้ยังไงผมเพิ่งจะเห็นยายยืนยิ้มให้ผมอยู่ในบ้าน ตอนนั้นผมรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัวเลยครับ พ่อกับแม่ของผมประคองร่างยายเข้ามาเพื่อไปพักผ่อนภายในบ้านผมจึงได้ถามแม่ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมยายของผมถึงได้เป็นแบบนี้ แม่เล่าให้ผมฟังว่ายายน่าจะตกใจแล้วก็เสียใจมากเพราะตอนที่ยายไปหาเพื่อนที่โรงพยาบาล เมื่อเพื่อนของยายคนนี้ได้เห็นหน้ายายของผม แกก็เกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาอย่างหนักลุกขึ้นมาพร้อมกับตะโกนด่าทอต่อว่ายายของผมเสียงดังจนหมอและพวกพยาบาลต้องเข้ามาจับกดตัวเอาไว้เลย พอยายคนนั้นรู้ตัวว่าลุกขึ้นมาไม่ได้ก็เลยถ่มน้ำลายรดใส่หน้ายายของผมเฉยเลย หลังจากนั้นน่ะยายคนนั้นน่ะก็ชักกระตุกแล้วก็ขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตายายกับพ่อและแม่ของผมเลย ยายของผมที่ได้เห็นเรื่องราวทั้งหมดก็น่าจะตกใจและเสียใจมาก ผมได้ฟังเรื่องราวนี้จากแม่ ผมก็พอจะเข้าใจได้ แต่ก็ยังสงสัยเรื่องที่ยายสามารถปรากฏตัวพร้อมกันสองที่ได้แบบนี้อยู่ดีนั่นแหละ ในคืนนั้นช่วงที่ผมนอนหลับช่วงดึกๆผมรู้สึกแปลกๆนะ มันเหมือนกับว่ามีใครกำลังจ้องมองผมอยู่ พอผมลืมตาขึ้นมาดูก็เห็นว่ายายของผมกำลังจ้องมองผมอยู่โดยแววตาที่เปล่งประกายมากเลย ยายแลบลิ้นเลียปากอีกด้วยนะผมตกใจกลัวมากจึงได้ตะโกนร้องออกมาเสียงดัง ยายได้ยินเสียงร้องของผมก็ตกใจรีบกระโจนวิ่งหายไป ตอนนั้นพ่อกับแม่ก็ได้เข้ามาดูผม ผมก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่ได้เจอให้กับพ่อและแม่ฟังซึ่งพ่อกับแม่ก็ไม่เชื่อนะเพราะตอนนั้นยายไม่สบายอยู่ ในคืนนั้นผมไม่กล้าหลับอีกเลยล่ะ ผมกลัวว่าอาจจะเกิดเรื่องขึ้นอีก ตอนเช้าผมเดินทางไปที่โรงเรียนตามปกติและก็ได้เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเพื่อนผมที่มันชื่อว่าไอ้ป๊อต เพื่อนของผมมันบอกว่า ยายของผมน่าจะโดนผีเข้าแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ผมกลัวเอามากๆเลยล่ะ ไอ้ป๊อตมันยังบอกอีกว่าถ้าผมอยากรู้เรื่องแนวนี้ก็ให้ไปถามลุงพันโรงเพราะแกมีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้อยู่มาก ในเย็นวันนั้นก่อนที่จะกลับบ้านผมก็ได้แวะไปหาลุงพันโรงก่อน พร้อมกับเครื่องดื่มชูกำลังที่ติดไม้ติดมือฝากไปด้วย หลังจากที่ผมได้พบลุงพันโรงแล้วแกก็ได้ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังที่ผมให้ไปก่อนที่ผมจะได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับคุณยายให้ลุงพันโรงฟังอย่างละเอียด ผมก็เล่าไปประมาณว่าหลังจากที่ยายของผมได้ไปดูอาการเพื่อนที่โรงพยาบาลกลับมาที่บ้านก็ได้กลายเป็นแบบนี้ พอได้ฟังลุงพันโรงแกก็บอกว่ายายของผมน่าจะได้รับการถ่ายทอดดวงวิญญาณปอบที่สิงอยู่ในร่างของเพื่อนยายผ่านทางน้ำลาย พอปอบมันย้ายร่างมาที่ยายของผมเสร็จเพื่อนยายก็ได้ตายในทันที ลุงพันโรงแกบอกว่าตอนนี้ผมกำลังตกอยู่ในอันตรายมากถ้าปล่อยไว้แบบนี้ผมอาจจะโดนปอบกินได้ ลุงภารโรงเลยเอาซองกระดาษเล็กๆให้กับผมซึ่งในซองกระดาษเนี้ยมันก็มีผงแป้งอะไรบางอย่าง ลุงแกบอกให้ฟังว่าผงเนี้ยต้องใช้ตอนคับขัน โดยให้เป่าฝุ่นแป้งนี้ใส่ผีปอบมันอาจจะหยุดยั้งปอบได้ชั่วคราวให้พกซองนี้ติดตัวไว้ตลอดเวลาซึ่งผมเองก็ทำตามนะ หลังจากที่กลับมาถึงที่บ้านในวันนี้ยายของผมนั่งรออยู่ที่หน้าบันไดบ้านเลย และเมื่อผมเดินเข้ามาถึงที่บ้านยายก็เอาแต่จ้องมองผมด้วยแววตาที่ขวางและดุซ้ำยายยังแลบลิ้นเลียที่ปากอยู่เป็นระยะ ยายผมแกเคยเป็นคนจิตใจดีงามและไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ผมกลัวมากเลยรีบวิ่งเข้าไปที่บ้าน หลังจากวันนั้นที่ได้เข้านอนแล้วในคืนนั้นผมหลับไปตามปกติ มารู้สึกตัวอีกทีช่วงนั้นมันก็กลางดึกแล้ว ผมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเปียกๆมาสัมผัสโดนที่หน้าของผมพอลืมตาขึ้นมาดูผมแทบไม่เชื่อสายตาของตัวเองเลยยายของผมกำลังตวัดลิ้นเลียที่หน้าของผมซึ่งลิ้นนั้นมันยาวมากกว่าลิ้นคนปกติท่าทางของยายก็เหมือนจะอร่อยอร่อยด้วยนะ ยายหัวเราะออกมามันน่าสะพรึงกลัวมาก แววตาของยายเปล่งประกายจนน่ากลัวผมกลัวมากเลยล่ะเพราะคิดว่ายายเป็นปอบแน่ๆและยายก็กำลังจะกินผม ผมเห็นยายยกมือขึ้นมาหนึ่งข้าง ก่อนที่จะมีเล็บค่อยๆงอกแหลมออกมาจากมือของยายเป็นกรงเล็บคล้ายกับวูล์ฟเวอรีนผมรู้สึกสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากเลยล่ะเพราะไม่เคยเห็นภาพอะไรแบบนี้มาก่อน ผมพยายามจะตั้งสตินะและก็ใช้มือข้างหนึ่งพยายามเปิดซองกระดาษที่ลุงภารโรงให้มา ในจังหวะที่ยายยื่นมือที่มีเล็บแหลมคมมาที่ผม จู่ๆก็มียายของผมอีกคนปรากฏตัวออกมาที่ด้านหลังของยายและจับมือของยายเอาไว้ ยายของผมคนนี้นั้นท่าทางเหมือนยายของผมตอนปกติเลยยายยิ้มแย้มให้กับผมด้วย ยายของผมที่ท่าทางปกติพยายามยื้อยุดแขนของยายที่เหมือนผีปอบคนนี้ ภาพที่เห็นนั้นเหมือนฝาแฝดกำลังยื้อยุดกันอยู่เลย ในตอนนั้นผมจึงได้ตัดสินใจลุกขึ้นมาและเป่าผงแป้งไปที่หน้ายายคนที่น่าจะเป็นปอบซึ่งในทันใดนั้นเองยายอีกคนของผมที่ยิ้มแย้มอยู่ก็ได้หายวับไปในทันที ตอนนี้เหลือยายแค่คนเดียวแล้ว ยายกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียงเสียงมันช่างโหยหวนและน่ากลัวจริงๆ ก่อนที่ยายนั้นจะล้มตึงลงไปนอนชักดิ้นชักงอที่พื้น ในตอนนั้นเองพ่อกับแม่ของผมก็รีบวิ่งเข้ามาเพราะได้ยินเสียงร้องของยาย และพวกเราทั้ง3คนก็ได้เห็นสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ร่างของยายในตอนนี้ที่นอนอยู่ที่พื้นนั้น จู่ๆก็ค่อยๆมีน้ำเลือดน้ำหนองไหลเยิ้มออกมาจนเจิ่งนองไปทั่วพื้นพร้อมกันนั้นก็มีหนอนชัยออกมายั้วเยี้ยไปทั่วร่างของยายของผมซึ่งยายอยู่ในสภาพที่เป็นศพน่ากลัวมาก ผมได้แต่กรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว สภาพยายที่เป็นแบบนี้นั้นเหมือนว่ายายจะตายมาหลายวันแล้ว แม่ผมตกใจจนสลบไปเลย พ่อผมก็ได้แต่ประคองแม่เอาไว้ หลังจากที่พ่อได้ไปเรียกพวกน้าๆข้างบ้านให้มาช่วยและก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยล่ะว่าสภาพแบบนี้ ยายผมน่าจะโดนปอบกินจนหมดแล้วเหลือเพียงแค่วิญญาณที่เป็นผีปอบมันมาแฝงร่างของยายผมอยู่ พอวิญญาณปอบมันได้ออกจากร่างยายไป ยายก็ตายแล้วก็กลายเป็นศพเน่าเหม็นในทันที เหตุการณ์นั้นได้ผ่านพ้นไป หลังจากที่จัดพิธีฌาปนกิจยายไปแล้วผมก็ได้มีโอกาสคุยกับลุงพันลงอีกครั้ง เรื่องนี้ลุงพันลงแกบอกว่าผีปอบตัวนี้น่าจะไม่ได้ตายเพราะผงแป้งนั้นผงแป้งน่าจะทำได้แค่ให้วิญญาณของมันหลุดออกมาจากร่างของยายผมแค่นั้นและพลังของมันก็อ่อนแอลงมากจนไม่สามารถที่จะสิงใครได้อีกในเร็วๆนี้ มันคงจะต้องฟื้นฟูเพื่อเพิ่มพลังให้กับดวงวิญญาณของมันเป็นเวลาพักใหญ่ถึงจะกลับมาอาละวาดสิงสู่ร่างของคนได้อีก ซึ่งก็น่าจะเป็นเวลาหลายปี ผมเองนั้นก็ได้แต่ภาวนาว่า ขออย่าให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนที่ผมรักและอย่าให้เรื่องนี้นั้นได้เกิดขึ้นกับครอบครัวของใครอีกเลยครับ